สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะเข้าครัวกันนะคะ มาทำเล้งกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาต้มกระดูกหมูให้เปื่อยกันก่อนเลยนะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ รอสักครู่นะคะ ด้านข้างเรามีผู้ช่วยหนึ่งคนค่ะ ช่วยทำอะไรไปดูกันค่ะ เฮ้ย ช่วยกิน ไม่ได้ช่วยทำนี่ มาช่วยแม่ทำก่อน โอเค ไม่เป็นไรค่ะ กินเลย อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ หน้าไม่ล้าง ฟันไม่แปรง ไม่คุยด้วยแล้ว ไปตัดผักชีฝรั่งหน้าบ้านกันก่อนดีกว่า เอามาใส่เล้งของเรากันนะคะ ไปกันเลย นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ผักชีฝรั่ง ใส่ขึ้นฉ่าย ใส่ผักอะไรก็ได้ที่อยากใส่ใส่เข้าไปให้หมดเลย เสร็จแล้วค่ะ รสชาติดีมาก อร่อยเวอร์
เอ้ยเอ้ยนี่มันหน้าร้อนหรือว่าน่ารักเธอเธอเธอทำไมน่ารักจังครับ ขนาดร้อนจนแทบละลาย แค่มีเธอก็เย็นชื่นใจ หน้าร้อนหรือน่ารักถ้า